สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม มื้อนี้ปู่โรจน์กะจะพามากินเนี่ยครับผม ผัดขี้เมาเส้นเล็กเนื้อครับ ผัดขี้เมาเนื้อนะครับ ใส่เส้นเล็ก มาครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินพร้อมกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง หื้อปู่โรจน์ครับ มาครับผม เส้นเล็กครับผม ผัดขี้เมาครับ เผ็ดๆ ใส่พริกนักๆ ครับตะกี้ เหมาะครับ โอ้โหครับ โอ้ อย่างลำครับผม เหมาะ เส้นติดกันหมดเลย เส้นเหนียวๆ ครับผม โอ้ ลำขนาดครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองไปทำกินกันดูนะครับเด้อ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ ครับ ใส่ใบกะเพราเยอะๆ มันจะออกเผ็ด ร้อนชา โอ้ เหมาะ เนื้อนะครับเนาะหอมหอม เหมาะขนาด อร่อยมาก ใส่เนื้อเยอะๆ เส้นดึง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 เลยครับผม ล้ำล้ำครับ ถึงพริกถึง กะเพราถึงความเผ็ดได้หมดเลย แซ่บมากๆ อร่อยล้ำ อร่อย โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ผัดขี้เมาเส้นเล็กเนื้อครับ โอ้ ลำขนาดครับผม พอแล้วครับ วันนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับผม